นะถ้าเป็นเรื่องจริง แฉเลยครับ อะไรที่เกี่ยวกับตำรวจ นะเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นประโยชน์กับประชาชน ตั้มแฉเลยถ้าเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอย่าไปต่อเติม นะมีหลักฐานอยู่10เล่น100ระวัง นะหรือมี100เล่นล้านระวังจะติดคุกอันนี้ก็ฝากไว้ นะแหล่งข่าวที่ทราบมาก็คือฝ่ายพลตำรวจต่อศักดิ์เขาก็ต้องให้ทนายความก็ไปศึกษาข้อกฎหมายแล้วเขาก็เตรียมจะดำเนินคดีกับทนายตั้มซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหมายของทนายตั้ม มันต้องโดนดำเนินคดีอยู่แล้วใครจะปล่อยไว้ล่ะ นะครับ นะใครจะไปยอมรับเราว่าเขาทำผิดทำอะไรต่างไม่มีหรอกเขาก็ต้องตอบโต้ เพียงแต่ว่าเขาก็อาจตอนนี้อาจจะแบบว่าไงช็อกไปหน่อย เฮ้ย ไอ้ตั้มมันแฉอะไรมาเยอะแยะเลยตั้งตัวไม่ทันอันนี้ก็อาจจะช็อกแต่เดี๋ยวก็ เขาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไปทนายตั้มก็ต้อง อะไรต้องถูกดำเนินคดี นะการทำงานแบบนี้มันก็มีราคาที่ต้องจ่าย นะกับชื่อเสียงของทนายตั้มที่กลับคืนมานะครับความไว้เนื้อเชื่อใจของพี่น้องประชาชนต่อทนายตั้มกลับคืนมา มันมีราคาที่ต้องจ่าย นะครับ มันมีราคาที่ต้องจ่าย นะซึ่งทนายตั้มเนี่ยเขาก็ได้ทำใจไว้แล้วว่าเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นกับเขาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยครับเขาทำใจในวันนี้ก็ 11 นาฬิกา ตอนนี้ 8:42 น. 11 นาฬิกาทนายตั้มจะไปพบรองเต่าจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเอา statement เส้นทางเงินรายชื่อคนที่ ใช้บัญชีม้า เรียกเงินจากเว็บพนัน นะแล้วก็157หรือเปล่าหรือ149หรือเปล่าไปมอบให้กับ รองเต่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่บอกว่า เรามันอินทรี นะครับก็หมายถึงตัวเองเนี่ยเป็นนกอินทรี แล้วก็เคยโชว์รูปนกอินทรี นะครับวันนี้ทนายตั้มเอาเหยื่อมาให้อินทรีแล้ว ที่ผ่านมา ทีมงานของบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วครับว่าอินทรีเลือกเหยื่อ วันนี้ทนายตั้มจะเอาเหยื่อมาให้อินทรีเลือก ที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ นะครับนะแถวแถวลาดพร้าวเนี่ยนะครับห้าแยกลาดพร้าว วันนี้ทนายตั้ม จะเอาเหยื่อมาให้อินทรีเลือก นะอินทรีจะว่ายังไงอินทรีที่ชื่อว่ารองเต่าจรูญเกียรติจะว่ายังไง วันนี้เป็นบทท้าทายนะครับ เป็นบทท้าทายของรองเต่าว่าคุณจะแน่จริงไหมเจ๋วจริงไหม ทนายตั้มเอาเหยื่อมาแล้ว นะมีทั้งนายดาบมีทั้งรองนั่นรองนี่มาแล้วครับเป็นมือเก็บสวยให้กับกองบัญชาการตามที่ทนายตั้มกล่าวหาจริงหรือเท็จผมไม่ทราบ เพราะฉะนั้นอินทรีอย่างรองเต่าจะดำเนินการอย่างไรจะเอาจริงเอาจังหรือไม่ก็ดูนะครับ 11 โมงผมอยากจะรู้ครับ นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายบิ๊กโจ๊กก็อ้างว่า ฝ่ายพนักงานสอบสวนฝ่ายรองเต่ารองต่อเนี่ยเป็นประเภทอินทรีเลือกเหยื่อ นะเขากล่าวหาแบบนั้นหมายความว่าใครเป็นพวกตัวเองกูไม่ดำเนินคดี ใครแม่งเป็นคู่กรณีกูเล่นแม่งทุกดอก มีข้อหาอะไรบ้างกูเล่นแม่งทุกดอก นะไม่ว่าปลอมเอกสาร นะอะไร ฟอกเงิน157 149กูเล่นหมด แต่ถ้าพวกกูกูไม่เล่น กูเล่นเฉพาะเหยื่อที่เป็นฝ่ายตรงข้ามอย่างนั้นหรือไม่วันนี้จะพิสูจน์นะครับว่ารองเต่าหรือจรูญเกียรติ จะเป็นประเภทอินทรีเลือกเหยื่อตามที่ นะ คณะของบิ๊กโจ๊กเขากล่าวหาหรือไม่ นะครับใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษใช่หรือไม่ หรือแม่งแค่เป็นมวยล้มต้มคนดูสุดท้ายไม่มีหาอะไรเลยหรือไม่อย่างไร นะครับ นะ นะครับวันนี้นะครับ ดูกันนะครับ ว่ามันจะเอาจริงเอาจังไหมหรือเล่นปลาหีแล้วก็เลิกลากันไป นะครับนะเหมือนกับที่ผ่านๆมาแฉกันไปแฉกันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาสุดท้ายบอกอะไรเข้าใจผิดผมเข้าใจผิดนะทนายตั้มก็เข้าใจผิด ต่อศักดิ์ก็เข้าใจผิดบิ๊กโจ๊กก็เข้าใจผิดนะรองเต่าก็เข้าใจแม่งเข้าใจผิดกันหมดเลย ผมกลัวแม่งจะเป็นอย่างนั้นแหละครับพี่น้องครับคิดเหมือนผมนะจะเป็นมวยล้มต้มคนดูแม่งก็ทำเป็นโอ้โหตื่นเต้นเป็นหนังสงครามเลยนะออกทีทรง teaser มาเหมือนหนังสงครามเลยนะแฉนั่นแฉนี่เส้นทางเงินไปสุดท้าย อ๋อเป็นเรื่องเข้าใจคลาดเคลื่อนข้อมูลของทนายตั้มคลาดเคลื่อนครับ นะ ส่วนทนายตั้มก็ไปนะ ผมก็ได้รับข้อมูลมาคลาดเคลื่อนต้องขอโทษพี่ต่อศักดิ์ด้วยนะครับ ขอโทษไซเบอร์ด้วยครับ แยกย้าย นะ กินอาหารหมาหรือแดกอาหารหมากันเหมือนเดิมพวกเราโอ้แม่งดูเหมือนหนังสงครามเลย เปลืองไฟเปลืองเน็ตกันเลยไอ้ห่าสุดท้ายแม่งกลายเป็นลิเก วันก่อนก็มีลิเกคณะโจ๊ก ลิเก ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊ก ต่อศักดิ์ไปนั่งจับมือกันเราไม่เคยทะเลาะกันไอ้พวกสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยแม่งก็ยามเสียมให้พวกเราสองคนทะเลาะกันสำนวนแม่งก็ไม่ต้องสอบสวนแล้วตำรวจโยนไปให้ปปช.หลังจากนี้เดี๋ยวจะถอนฟ้องตำรวจ200กว่าคนนะ บิ๊กโจ๊กบอกจะถอน200กว่าคนจำได้ไหม วันนี้ไม่ต้องถอนแล้วครับศาลก็ยกฟ้องแล้วครับพี่โจ๊กครับ พี่โจ๊กบอกเดี๋ยวแถลงข่าวเสร็จผมลูกผู้ชายครับ set zero ครับเหมือนไม่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กลับคืนสู่ฐานะเดิม set zero เดี๋ยวผมจะไปถอนฟ้องตำรวจ200กว่านาย ไม่ต้องถอนแล้วครับพี่โจ๊กครับ26 มีนาที่ผ่านมาศาลก็ยกฟ้องแล้วครับ นะคดีลูกน้องพี่โจ๊กไปฟ้องศาลน่ะแพ้คดีครับ แพ้แบบหน้าแหกเลยแพ้ตั้งแต่ ในมุ้งเลยแพ้ตั้งแต่ในชั้นตรวจฟ้องยังไม่ไต่สวนเลยยกฟ้องไปแล้ว เข้าใจนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะไปถอนฟ้องตำรวจ200นายไม่ต้องถอนแล้วครับ ไม่ต้องถอนครับ โจ๊กบอกจะถอนให้หมดไม่ต้องถอนแล้ว ทีมงานพี่โจ๊กแพ้ก็ดีหมดแล้วครับศาลยกฟ้องแล้วครับ นะผมไม่อยากให้มันเป็นมวยล้มต้มคนดูผมอยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุด ไม่ว่าฝ่ายบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อศักดิ์ใครทำผิดผมอยากให้ติดคุกมา อยากให้ติดคุกให้หมดอ่ะ ถ้าทำผิดนะแต่ถ้าไม่ทำผิดก็อยากให้ยกฟ้อง นะครับเราไม่อยากได้คนที่มัวหมองมาเป็นผบ.ตร.ส่วนตัวผมนะอยากจะหาคนอื่นๆที่มันแบบมีประวัติดีไม่คบค้าสมาคมกับเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่อง เจ้ามือหวยทวนเจ้าแม่เว็บพนันอะไรต่างเนี่ยนะไม่ควรไปร่วมงานสังฆกรรมงานแต่งงานบุญอะไรต่างๆกับพวกทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นตำรวจไม่ควรคบกับโจร นะครับไม่ควรถ่ายรูปกับโจรให้โจรเอาไปอ้างได้ว่านี่กูรู้จักคนนั้นคนนี้อะไรต่าง พี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมไหมครับ นะครับ นะครับ รายงานข่าวล่าสุดนะครับคณะพนักงานสอบสวนคดีฟอกเงินของคุณโจ๊กเนี่ยได้ข่าวว่า เขาก็ได้ดำเนินการออกหมายเรียกครั้งที่3แล้วนะครับผมได้ข่าวมานะฮะว่าทำนองนั้นนะว่ามีการออกหมายเรียกครั้งที่3แล้ว เขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อเห็นว่าพนักงานสอบสวนทำทุกอย่างให้เธอแล้ว ทำทุกอย่างให้เธอแล้วเหมือนกับเพลงอ่ะที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นะส่งทางนั้นส่งทางนี้ส่งทางไหนเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้เธอแล้วก็พยายามอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3ถ้าไม่มาเขาก็จะเตรียมยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับไม่มีมวยล้มไม่มีใครเขายอมหรอกครับผบ.ตร. รักษาการผบ.ตร.ก็ไม่กล้าไปยุ่งกับพนักงานสอบสวนเพราะ คุณไปแทรกแซงไม่ได้นะ157นะ บิ๊กต่ายก็บอกว่ากูจะเข้าไปยุ่งทำไมบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กทะเลาะกันสองคนนี้ทะเลาะกันกูก็สบายใจเนี่ยกูจะไปยุ่งทำไมสองคนถูกดำเนินคดีติดคุกหมดกูก็สบาย นะกูก็จะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ง่ายขึ้นนะไม่มีรองอันดับหนึ่งไม่มีผบ.ตร.ก็มีแต่กูนี่แหละ นะถ้าผมเป็นบิ๊กต่ายนะสมมตินะนี่ความคิดของผมเองอ่ะผมจะไปยุ่งทำไมก็ปล่อยให้แม่งทะเลาะกันไปแล้วก็พยานหลักฐานก็แฉเยอะๆให้แม่งติดคุกติดตารางกันให้หมด นะทั้งต่อศักดิ์ทั้งบิ๊กโจ๊กก็แม่งติดคุกกันหมดกูก็สบายอ่ะไม่มีทั้งผบ.ตร.ก็ไม่มีตำแหน่งก็ว่างรองอันดับหนึ่งแม่งก็มีคดีโอ้โหสบายกูก็นั่งอยู่บนภู ดูแมวกัดกัน นั่งอยู่บนภูดูแมวกัดกันจุกรูพี่น้องเห็นด้วยกับพี่เดไหม พี่เดไม่ต้องห่วงเราวิเคราะห์นี่ไม่ต้องห่วงฐานข้อมูลแม่งแน่น นะที่กูได้ข่าวมาแม่งก็ไปแนวๆนี้แหละ